ในที่สุดฉันก็ทำเราสำเร็จ เย้เจ้าบ้า เย้จังเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่มีทาง ทำฉันได้หรอก ทุกคนเตรียมแล้วก็มันออกมาเร็วให้เรายิงมันเลย โอ้ โอ้ ตายแล้วแกมันเลย ฉันเป็นศัตรูได้แล้ว พวกเราเตรียมพร้อม พวก เราไปที่บนก้อน